สวัสดีครับ ผมก้าวนวภูมินะครับ วันนี้ก็อยู่กับโจทย์ A-Level คณิต 1 ปี 67 นะครับ ซึ่งโจทย์เนี่ยกำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันที่สามารถหาอนุพันธ์ได้ และให้ gx นะครับเท่ากับ fx ทั้งหมดกำลังสอง ถ้า f7 เท่ากับ 3 และ g prime 7 เท่ากับ 1 แล้วอนุพันธ์ของ f 2x กำลังสองบวก 4x ลบ9ที่ x เท่ากับ 2 มีค่าเท่ากับข้อใดนะครับ โอเค สิ่งที่โจทย์ให้มาอย่างแรกก็คือเนี่ย gx เท่ากับ fx ทั้งหมดกำลังสองเนี่ย ซึ่งเราสามารถหาอนุพันธ์ได้นะครับ จากที่โจทย์บอกก็คือเราจะได้เป็น g prime x นะครับ เท่ากับ 2 เราก็ตบลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ได้เป็น 2fx นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกฎลูกโซ่ก็คือเราจะมีดิฟไส้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นกฎลูกโซ่ครับผม ตรงนี้คือไส้ของมัน โอเคครับ ข้อมูลเนี่ยเรามี f7 เท่ากับ 3 แล้วก็ g prime 7 เท่ากับ 1 เราก็ลองแทน x เท่ากับ 7 ดูครับ โอเค ก็จะได้เป็น g prime ตรงนี้ก็จะเป็น 7 แล้วครับ แล้วก็ 2 f 7 คูณกับ f prime แล้วก็ของ 7 ครับ g prime 7 ได้ 1 2 f 7 ได้ 3 แล้วก็ f prime 7 ก็จะได้ f prime 7 เท่ากับเศษ1ส่วน6ครับผม เก็บไว้ก่อน ทีนี้โจทย์ที่โจทย์ต้องการจริงๆเนี่ยก็คือ diff ของตัวนี้ครับก็คือ f 2x กำลัง2บวก 4x ลบ9ที่ x เท่ากับ2ครับ โอเค เราก็จะมาหากัน ก็คือ d by dx ของ f 2x กำลัง2บวก 4x ลบ9ครับ ก็จะได้เป็น f prime ของตัวนี้ก่อน 2x กำลัง2บวก 4x ลบ9แล้วก็คูณกับตัวดิฟไส้ข้างในครับผม ดิฟไส้ข้างในก็จะได้เป็นดิฟเลยแล้วกันนะครับ เป็น 4x บวก4นะครับ ทีนี้เราก็จะแทน x เท่ากับ2ลงไปในสมการนะครับ ทีนี้เราก็จะได้เป็น f prime ของ2คูณกับ2กำลัง2ได้เป็น4นะครับ บวกกับ4คูณด้วย2ลบ9นะครับ นี้ก็คูณกับ4คูณ2แล้วก็บวก4ครับ โอเค f prime ข้างในนะครับ ก็จะได้เป็น8บวก8ลบ9นะครับ ก็จะได้เป็น7นะครับ คูณกับ4คูณ2บวก4ตรงนี้ ก็จะได้เป็น12นะครับ ซึ่ง f prime 7ตรงนี้เราได้มาแล้วก็คือเศษ1ส่วน6นะครับ ก็คือเศษ1ส่วน6เนี่ยก็จะคูณกับ12ครับ ก็ตอบ2นะครับ ข้อนี้ตอบ2ก็คือข้อ2ครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับข้อนี้ ก็ ถ้ามีความสงสัยหรือว่ามีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ หรือถ้าอยากให้ ทำคลิปเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เช่นกันครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ